การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดนครปฐม งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่สาม วัฒนธรรมประเพณีชาวนครปฐม หน่วยที่สาม ประเพณีเสนเรือน ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ การสืบทอดประเพณีเสนเรือนของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ มีมาเนิ่นนานนับร้อยปีแล้วจนถึงปัจจุบัน ดังจะเห็นได้จากบ้านแหลมกระเจา ตำบลลำลูกบัว อำเภอดอนตูม บ้านเกาะแรด ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และชุมชนอื่นในอำเภอบางเลน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ประเพณีเสนเรือน คือ พิธีเซ่นผีเรือนของชาวลาวโซ่ง หรือไทยทรงดำ ผีเรือนในที่นี้หมายถึง พ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้ว และทำพิธีอัญเชิญมาไว้บนเรือน โดยจัดให้อยู่มุมห้องห้องหนึ่ง ทางหัวสกัดของบ้าน เป็นที่ว่างเปล่า ไม่มีกระดูกและสัญลักษณ์ใดๆ บริเวณนั้นเรียกว่า กะล่อหอง อาหารในประเพณีเสนเรือนประกอบด้วย หัวหมู ซี่โครงหมู ขาหมู หน้าหลัง หางหมู มาต้มให้สุกทั้งตัว และมาประกอบกันให้เป็นตัวหมู แล้วใส่ไว้ในปานเผือน ภาชนะจักสานคล้ายกระจาด และขนมต่างๆ ได้แก่ ข้าวต้มมัด มันต้ม เผือกต้ม และผลไม้ ตามฤดูกาล ส่วนของคาวจะประกอบด้วย ไก่ต้ม หรือไก่ซ้อง ที่ต้องต้มให้สุกทั้งตัว ปลาช่อนย่างหนึ่งตัว แกงบอน แกงหน่อไม้ดอง ต้มกระดูกหมูใส่หน่อไม้ดอง ลาบเลือด ที่ขาดไม่ได้คือ ขนมจีนน้ำยา นำอาหารทุกอย่างใส่ไว้ที่ปานเผือน เพื่อทำพิธีเซ่นไหว้ และเหล้าอีกหนึ่งขวด